ทีนี้มาที่ฟุตบอลไทยโอ้วันนี้สำคัญจริงๆนะครับย้ำเวลาอีกครั้ง
อืม
19:30 น.ทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานก็ไปดูก่อนเกมกันหน่อยนะครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับก็ประกาศนำทัพฟุตบอลชายคว้าแชมป์ซีเกมส์ เรียกความมั่นใจกันก่อนเลยนะครับบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์รอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนามโดยทัพช้างศึกนำโดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยชนภัทรบัวพันธ์ปราการหลังตัวเก่งเข้าร่วมในงานแถลงข่าวโดยโค้ชวังธวัชชัยได้ให้สัมภาษณ์ว่าในซีเกมส์หนนี้วางเป้าหมายไว้อย่างแรกคือการเป็นแชมป์กลุ่มในรอบแรก และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศเป้าหมายต่อไปก็คือการคว้าแชมป์ซึ่งแน่นอนเป็นเรื่องที่ดีกับการที่ได้ชิงกับทีมชาติเวียดนามถือว่าเป็นทีมที่มีการพัฒนาคุณภาพที่ดีและเป็นเรื่องที่ดีของทีมชาติไทยที่จะได้เจอกับทีมที่ดีเบอร์ต้นๆของอาเซียนถ้าจะเป็นแชมป์ก็ต้องชนะทีมที่ดีให้ได้ เวียดนามมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากที่เคยมีประสบการณ์สมัยเป็นผู้เล่นพอเป็นโค้ชก็ได้เห็นชุดใหญ่ในปัจจุบันและในซีเกมส์ก็ได้มีการพัฒนาขึ้น ระบบการเล่นเป็นระบบที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่ง โดยผู้เล่นเนี่ยโค้ชวังบอกว่าเล่นเป็นระบบหมายถึงว่ามองเวียดนามนะครับก็มีบางคนก็มองไว้ ถ้าเกิดว่าจะโฟกัสเป็นบุคคลเลยเนี่ยก็มองที่หมายเลข7อย่างเหงียนดิงบักที่มีความแข็งแกร่ง แต่ว่าหลักๆโค้ชวังบอกมองที่ระบบของเวียดนามมากกว่า ส่วนความพร้อมของทีมตอนนี้เราได้ตัวผู้เล่นมาครบแล้วและได้ฟื้นฟูร่างกายนักเตะกลับมาพร้อมกันจุดเด่นมองในเรื่องของทีมสปิริตที่ดีแคมป์นี้น่าจะเป็นแคมป์ที่5ทีมชาติไทยที่ได้เจอหลายทีมในอาเซียนและเอเชีย และได้มาชิงกับเวียดนามก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่อยากเจอทีมที่แข็งแกร่งของอาเซียนถ้าต้องการจะเป็นแชมป์ในซีเกมส์หรือขึ้นมาเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนก็ต้องผ่านเวียดนามให้ได้ ด้านชนภัทรบัวพันธ์ก็กล่าวว่าเกมรอบชิงมีความสำคัญต่อนักเตะไทยทุกคนเพราะหนนี้เป็นการเล่นที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่ส่วนผู้เล่นเวียดนามชุดนี้แข็งแกร่งทุกตำแหน่งโดยเฉพาะกองหน้าที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการเข้าทำและการสร้างเกมรุก สำหรับทีมในตอนนี้ไม่ได้มีความกังวลเพราะในฐานะเจ้าภาพต้องการทำเพื่อคนทั้งชาติ จะไม่เล่นบอลแบบกล้าๆกลัวๆจะชนะให้ได้แล้วก็เก็บแชมป์คว้าแชมป์ไว้ที่บ้านเราให้ได้ เดี๋ยวรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมส์ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนามก็จะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานในช่วงคืนวันนี้นะครับ 18 ธันวาคมในเวลา 19:30 น.นะครับตั๋วเนี่ยเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้วและตามข่าวคือเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคือ
อืม
รอติดตามกันได้เลยครับคืนวันนี้ย้ำเวลาอีกครั้งนะครับทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะ
ถูกต้องค่ะก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเก็บชัยชนะมาได้
ครับ
ทั้งหมดนะคะรอบนี้แหละก็จะเป็นการกลับมาเรียกว่าทวงบัลลังก์ให้ได้สำหรับการคว้าเหรียญทองโดยเฉพาะการแข่งขันในบ้านนะคะจริงๆก็ยังมีการแข่งขัน ฟุตซอลด้วยนะคะที่ต้องลุ้นเหรียญกัน
คือวันนี้ฟุตซอลก็เจอเวียดนาม
ค่ะ
ฟุตซอลนี่เดี๋ยวก็จะลงตอน1 ทุ่มแต่ว่าฟุตซอลเนี่ยเขาฟุตซอลชายเนี่ยเขาจะแข่งแบบพบกันหมด
อืม ค่ะ
แล้วก็มาจัดอันดับซึ่งไทยตอนนี้ชนะมา2เกมติดเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงกีฬากลมๆที่ใช้เท้าเตะเนี่ย
อืม ค่ะลูกบอลนะคะ
ทุ่มหนึ่งเนี่ยเจอเวียดนามในฟุตซอลแล้วก็ทุ่มครึ่งก็เจอเวียดนามในฟุตบอลสนามใหญ่นะโอ้ดังนั้นเนี่ยวันนี้ไทยเวียดนามเนี่ยอีกหลายอีเวนต์นะครับที่ต้องเจอกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง